สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายวัลย์จะพามาเก็บเห็ดค่ะ อยู่ที่นานี่แหละค่ะ ป่าแถวนาบ้านเรานี่เองค่ะ มาเก็บเห็ดยูคานะคะ ตามป่าค่ะ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดยูคาค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ บางอันก็แก่แล้ว บางอันก็พอดีเลยค่ะ เก็บอยู่แถวนาของเรานี่เองนะคะ เห็ดยูคาค่ะ ก็ดอกสวยงาม บางดอกก็สวยงามใหญ่ๆค่ะ ดอกนี้ก็สวยงามมากค่ะ เห็ดยูคาเอาไปแกงเป็นเห็ดที่มีรสชาติที่ขมนะคะ เห็ดยูคานี้เห็ดผึ้งชาติค่ะ เห็ดผึ้งชาติค่ะ เห็ดนี้ก็มีเห็ดผึ้งชาติด้วย เห็ดขมเหมือนกันนะคะ นี่ นี่ก็ดอกใหญ่หน่อยค่ะ โอ้ย อยู่ในป่าร้อนมากนะคะ ร้อนมากเก็บเห็ดค่ะ เจออะไรก็เอาหมด มาเจอไอ้เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ เห็ดปวกไก่น้อย เยอะอยู่แต่เก็บไม่ค่อยได้มันร้อนแล้วก็มียุงเยอะนะคะ อยู่ในป่า ยายวัลย์ก็เลยเก็บเอามานิดหน่อยค่ะ อืม เห็ดกำลังออกนะคะ ตามป่า นี่ก็เห็ดผึ้งขมยูคาค่ะ เห็ดยูคา ก็พอมีเก็บนะคะ พอได้แกงค่ะ ค่ะ เห็ดยูคา ออกหนึ่งละดอกสองดอกนะคะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ค่ะ มาเก็บที่นานี่ค่ะ พอได้หน่อยนะคะ เห็ดผึ้งขม นี่วันนี้ที่เราได้มานะคะ เห็ดปวกก็เห็ดปวกก็ได้นะคะ ลืมถ่ายใส่ด้วยกัน แล้วก็เห็ดที่ได้ในวันนี้นะคะ เราก็เอามาแช่น้ำเกลือจากแกงค่ะ แช่น้ำเกลือสักสิบยี่สิบนาทีนะคะ ทั้งเห็ดปวกเห็ดผึ้ง เห็ดขมยูคา เห็ดเผิงสาดนะคะ แล้วก็เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ เห็ดปวกไก่น้อย เราเก็บมาไม่เยอะเพราะว่ามันยุง เห็ดมันออกเยอะอยู่แต่อยู่ในป่ายุงเยอะค่ะ แล้วก็ร้อนด้วยค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะแกง แกงง่ายๆค่ะ ตามบ้านเรานี่ค่ะ เห็ดเก็บมาสดๆ เห็ดรวมนะคะ เห็ดรวม เห็ดรวมสี่สหาย เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกใหญ่ เห็ดยูคา แล้วก็เห็ดเผิงสาดนะคะ เราก็จะมาแกงใส่ลูกโดด ใส่พริก ใส่ผักติ้วนะคะ สดๆ เด็ดมาจากป่าที่เราไปหานั่นแหละค่ะ ผักติ้วสวยๆ ล้างสะอาดเรียบร้อย เตรียมจะแกงค่ะ เห็ดปวกก็กำลังออกนะคะ เห็ดปวกก็กำลังออก ดอกบานดอกจูมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขมค่ะ เห็ดขมเหมือนกัน เห็ดเผิงสาด เห็นแต่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิงสาดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนกหางนกยูงนะคะ หรือยังไงนี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขมยูคาค่ะ เห็ดปวก เห็ดขมยูคา เห็ดหางนกยูง เห็ดเผิงสาด แล้วก็นี่ดอกใหญ่ๆค่ะ เห็ดปวกไก่น้อย เสียเอามาแกงร่วมกันเลยค่ะ เก็บมาใหม่ๆจากนาเอามาแกงอร่อยๆค่ะ เห็ดปวกไก่น้อยเขาก็ได้มากแค่นี้ค่ะ จะไม่ตำพริกใส่นะคะ จะใส่ลูกโดดค่ะ ใส่เป็นเม็ดเลยนะคะ ค่ะ ใส่หม้อเลยค่ะ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะคะ เพราะว่ายายวันกลับมาค่ำก็เลยมาแกงตอนค่ำเลยค่ะ ไม่อยากให้เห็ดมันค้างคืน เราก็เลยแกงสดๆเลยค่ะ อาจจะมืดหน่อยค่ะ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวต้องขออภัยด้วยนะคะ อันไหนที่ไม่เหมาะสม เตรียมแกงค่ะ แกงเห็ดนี่เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเห็ดเขาก็มีน้ำอยู่ในตัวของเขาแล้ว อันนี้ก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งน้ำนัวนะคะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปเลย เราจะไม่ตำค่ะ ใส่เป็นเม็ดเลยค่ะ มีน้ำปลาร้าลงไปนิดหนึ่ง ถ้าไม่พอไม่นัวค่อยใส่ลงไปอีกนะคะ เห็ดทั้งหมดใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ รวมเห็ดได้หลายเห็ด มาเก็บมาสดๆใหม่ๆอร่อย อันนี้ก็ใบผักติ้วนะคะ ใบผักติ้วความเปรี้ยว เอาไป ลดความขมจากเห็ดยูคาได้นะคะ เราใส่ผักติ้วเยอะๆ ค่ะ ความเปรี้ยวด้วยแล้วก็ดูดความขมด้วยค่ะ นี่เราใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปแล้ว ผักติ้วลงไปแล้วนะคะกำลังเดือด เราก็ต้มนานหน่อยเพราะว่าเห็ดขมยูคานะคะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใบแมงลักนะคะ หรือผักอีตูค่ะ ค่ะ หอมอร่อยเลยค่ะ พอใส่ผักอีตูลงไปแล้ว เห็ดก็เห็ดใหม่ๆสดๆ เก็บมาก็แกงเลยนะคะ เราไม่ต้องปรุงมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ แกงเห็ดรวมนะคะ แกงเห็ดรวม เพราะว่ามีทั้งเห็ดปวก มีทั้งเห็ดขม มีทั้งเห็ดผึ้งชาตินะคะ แล้วก็มีเห็ดปวกไก่น้อยค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มาชิมนำกัน แกงแบบอิสานบ้านเรา ไปหาเห็ดเจอผักติ้วก็เอามาด้วยนะคะ แซ่บๆค่ะ ซดน้ำคล่องคออร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ